เอาละคุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับทอมก็มาอยู่ในบริเวณห้องซ้อมนะครับของน้องๆโรงเรียนมัธยมประชานิเวศนะครับซึ่งตอนนี้เขาก็มารวมตัวกันแล้วนะฮะกับเวลาตอนนี้อยู่ที่3 โมงแล้วโอ้โหช่วงเย็นแล้วอย่างนี้น้องๆเขามีการแบ่งกลุ่มต่างๆนะครับแล้วก็มีหัวหน้ากลุ่มด้วยตอนนี้น้องๆพร้อมกันหรือยังจ๊ะ พร้อมยัง พร้อมแล้วจริงอะ พร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูน้องๆเขาซ้อมกันดีกว่าครับอ่ะอย่างนี้เดี๋ยวเราจะ เราจะเริ่มต้นซ้อมกันยังไงคะ ใครเป็นหัวหน้าเดี๋ยวยกมือหน่อยได้ไหมพี่ทอมขอดูหน่อยได้ไหมไหนเป็นหัวหน้ากลุ่มมีใครบ้างยกมือครับ อ๋อ คือหัวหน้ากลุ่มนี่เราเลือกจากอะไรอ่ะใครเป็นหัวหน้ากลุ่มได้คือเลือกจากอะไร หน้าตา เรียกว่าหน้าตาต้องดีนะฮะ บวกกับความอาวุโส นะครับเรียกว่า อ่ะเดี๋ยวก่อนถามนิดนึงดีกว่าว่าแต่ละคนนี่แบ่งเป็นกลุ่มไหนยังไงบ้างใครจะเป็นคนบอกได้ขอหนึ่งคน ใครดีอ่ะเชิญเรียนเชิญฮะเชิญครับเอาตบมือหน่อย แม่ กีสนึกว่าพี่บี้เดอะสตาร์มานี่เร็วมาเร็วมาเร็วมาเร็วถามก่อนคุยกันก่อนคุยกันก่อน ว่าในกลุ่มของเราในวงของเราเนี่ยมีอยู่ประมาณกี่คนที
มีอยู่ประมาณ74คนครับ
74 คน
ครับ
และอย่างนี้เราจะคุมยังไงได้หมดนะครับที
เราจะแบ่งหัวหน้าเป็นแต่ละ section ครับ ให้ช่วยกันดู ก็คือแบ่งเป็นแดนเซอร์ดนตรีนักร้อง
แดนเซอร์ดนตรีนักร้อง
ครับ แล้วก็แดนเซอร์เป็นแดนเซอร์เซตต่างๆก็มีคนดูแลแต่ละคนมาครับ
แยกไปอีก
แยกไป
เซตหนึ่งมีประมาณกี่คนนะครับ
เซต
18 คน8 คนขอบคุณมากครับ8 คนใช่ไหมฮะ
ครับ
เห็นไหมเอาเดี๋ยวให้ทีไปแนะนำให้หน่อยดีกว่าว่า คนที่เป็นหัวหน้าของแต่ละกลุ่มแต่ละหมวดหมู่อย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมีใครยังไงบ้างได้ไหมที
ได้ครับ
เริ่มจากคนแรกคนไหนก่อนดีฝั่งนู้นก่อนเนาะ เอาละฮะตรงนี้ถือว่าเป็นกลุ่มแรกใช่ไหมครับทีตรงนี้นี่คือเป็นกลุ่มไหนยังไงครับ
ครับ เครื่องเป่า
เครื่องเป่า ต่อมา
นี่แตงครับ
แตงคือคนนี้นะสวัสดีครับแตงครับแตงสวัสดีครับแตงคุมอะไรแตงคุมอะไร
คุม brass section ครับผม
มาถึงกลุ่มต่อมาครับกลุ่มนี้ทำอะไรครับที
คือ percussion ครับ เครื่องกระทบทั้งหมดเลย น้องนักแสดงของผมชื่อพีทครับ
ชื่อพีทสวัสดีครับพีท สวัสดีครับ ชื่ออะไรนะครับ
นิวครับ
นิวครับสวัสดีครับนิว นิวคุมอะไรครับ
Rhythm ครับ เป็น
เป็นไงฮะ
เครื่องไฟฟ้าแทบทั้งหมดเลยครับ
เครื่องไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นพัดลมนะครับตู้เย็นไมโครเวฟอันไหนเสีย
ครับผม
ทำหมดเลยใช่ป่ะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ทำอะไรบ้างเรามีอะไรบ้างเครื่องไฟฟ้า
ก็ คุมอะครับคุมแบบว่า ให้น้องซ้อมอะไรอย่างเงี้ยให้น้องหัดไล่สเกลหรืออะไรบ้างเงี้ยครับ แล้วก็ดูสั้นยาวดังเบา อย่างเงี้ยครับแล้ว dynamic ของแต่ละท่อนเพลง
โอ้โหเนี่ยเขามีหลักการนะดู dynamic ดูสั้นยาวน้องคนไหนสั้นน้องคนไหนยาว
ไม่ใช่ครับของตัวโน้ตครับ
เอาตัวโน้ตครับพี่หมายถึงตัวโน้ตนั่นแหละ
ครับผม
นุครับสวัสดีครับนุนี่นุดูแลเรื่องอะไรครับ
Section นักร้องครับ
นักร้องคือเรื่องของการร้องหมดเลย
นักร้องครับ ครับ
เอางี้ดีกว่าถ้าเกิดสมมติพี่ทอมอยากจะเป็นนักร้องบ้างเอาแบบ basic เลยเริ่มต้นควรจะต้องฝึกยังไงก่อน
การ
ให้หนูแนะนำนิดนึง
กระดกลิ้นครับคือริบโลครับ
ลองดู เฮ้ย ทีทำได้ป่ะ ทีทำได้ป่ะ เฮ้ยเราคุมเขาต้องทำได้ดิทำได้ป่ะทีลองดู เฮ้ย เฮ้ยก็ได้นะพี่เรามั่งคือกระดกลิ้นเงี้ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ได้อยู่นะได้อยู่นะ คราวนี้มาถึงอีกส่วนนึงที่บอกว่าเป็นส่วนที่ใหญ่ที่สุดเลยก็ได้ว่าได้นะในวงเรา
ครับ
นั่นก็คือ
ส่วนแดนเซอร์ครับ
แดนเซอร์นะฮะเดี๋ยวเราไปคุยกับเขาหน่อยดีกว่านะคุยกับใครดีครับทีครับ
พี่หมิวครับจะเป็นคนคุมแดนเซอร์
ใครนะพี่หมิวเหรอ
หมิวครับ
อ๋อพี่หมิวพี่หมิวสวัสดีครับพี่หมิวอาจจะทีนั่งพี่หมิวนี่คือยังไงฮะ
จะเป็นคนคุมแดนเซอร์ทั้งหมดเลยครับ
ทั้งหมดเลยเหรอ
ครับ
โอ้ แดนเซอร์มีกี่คนครับพี่หมิวครับ
เยอะ
เยอะค่ะ
40ค่ะ
ประมาณ40โอ้เยอะมากเลยแล้วนี้คุมยังไงได้หมดอะคนเดียว
ก็ต้องแยกแต่ละเซตให้รุ่นพี่ ดูน้องแต่ละเซตอะค่ะ
เราแบ่งยังไงครับคือหมายถึงว่าเซตตอนนี้แบ่งเป็นกี่เซตยังไงบ้าง
มีทั้งหมด5เซตค่ะ
ครับผม
A B C D E ค่ะ ก็ต้องให้พี่มปลายอะค่ะ เป็นหัวหน้าแต่ละ section ค่ะ
ครับผมแล้วก็คือเขาไปซ้อมมันเอง
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วก็พอถึงเวลาปุ๊บก็มารวมกันนะครับผมโชว์ให้ดูหน่อยได้ไหม เอาใครอยากเห็นใครอยากเห็นเอาตบมือ
ไปใส่กางเกง
เห็นเพื่อนบอกว่าเราสามารถตีลังกาได้ ใช่ป่ะ
ค่ะ
แต่เราจะไม่ให้ตีลังกาเราจะให้ไปตีรังมดแดงหน้าโรงเรียนก่อน เฮ้ยทีมันหัวเราะดีเลยเว้ยเฮ้ย โชว์หน่อยได้ไหมอ่ะเริ่มต้นก่อนเอา basic ก่อนเดี๋ยวทีเดี๋ยวเรามาซ้อมกันอ่ะ นิดนึงนิดนึงยืนหน่อยยืนหน่อย สอนพี่หน่อยสมมติพี่กับทีเป็นเด็กใหม่เข้ามาอาจารย์ครับ เริ่มสอนท่า basic เริ่มต้นนิดนึงได้ไหมครับอาจารย์สักหนึ่งท่าเริ่มต้นท่าอะไรครับ
สเต็ปเท้าก่อนค่ะ
สเต็ปเท้าก่อนอ่ะเริ่มต้นยังไงครับ
ก้าวชิดก้าวค่ะ
ก้าวชิดก้าวโชว์นิดนึงอ่ะ1 2 3
หนึ่งและสอง
อ๋ออ่ะทีก่อนทีก่อน คือนายเป็นหัวหน้าทั้งนายก็ต้องทำได้ เอาลองดู1 2 3อ่ะเดี๋ยวให้อาจารย์เริ่มก่อนอาจารย์ เริ่ม1 2 3 9 ชิด
หนึ่งและสอง
อ๋อ1และ2อ่ะที1 2 3คือเมื่อกี้เราดูเป็นแบบพื้นฐานไปแล้วแต่เมื่อกี้ทีบอกว่าเฮ้ยมันง่ายไปอ่ะเราทำได้9ชิด9ง่ายไปขอแบบท่ายากเลยได้ไหม
ได้ค่ะ
เดี๋ยวโชว์สักหนึ่งท่าให้พี่ดูได้ไหมครับเอาแบบยากๆเลยที่คิดว่าทีทำไม่ได้
เดี๋ยวให้ตัวแทนมาทำได้ไหมครับ
ได้ กลุ่มไหนฮะกลุ่มไหนเจนเอาตบมือให้เจนหน่อย เจนมายืนนี่ ได้รับเสียงตอบรับอย่างเกรียวกราว แสดงว่าเจนนี่ถือว่ามีเพื่อนๆที่เป็นแฟนคลับเยอะมากๆเลยทีเดียว นะครับท่ายากนิดนึงก็แล้วกันท่าที่จะนำเสนอต่อไปนี้ที่ให้เจนเต้นคือท่าเขาเรียกว่าอะไรครับ
Front walk
Front walk ได้ไหมครับ ท่า walk เหรอจริงมากเจนพร้อมไหม โอเคพร้อมนะครับผมเดี๋ยวต้องเคลียร์พื้นที่หน่อยไหม แป๊บนึงท่านี้ถือว่ายากขนาดไหนฮะ มากใช่ มากเลยนะโอเคอ่ะเจนพร้อมนะ1 2พอพี่นับ3แล้วเจนทำเลยนะโอเคป่ะ พร้อม1 2เอาให้เต็มที่เอาให้เต็มที่เลยนะ เดี๋ยวก่อนดิคือ จัดสุดเลยจัดสุดเลยโอเคไหมเจน พี่เป็นกำลังใจให้พี่เป็นกำลังใจให้ เจนพร้อมเจนพร้อมพร้อมแล้วเอ้า1 2 3เชิญ เฮ้ย เฮ้ย กลับหลังเหรอ กลับหลังเจนกลับหลังกลับหลังกลับหลัง1 2 3 <laughs> ทีทำได้เปล่า <laughs> ปวดเอวแล้วอ่ะ เห็นบอกว่ามีเพื่อนคนหนึ่งที่จะมาโชว์ให้เราดูด้วยใช่ไหม
ครับ
ชื่ออะไรครับ
ก๊อตครับ
ก๊อตเหรอฮะคือก๊อตคือชื่อของน้องคนนี้ย่อมาจากก็อดซิลล่า ใช่ป่ะ ฮะ ก็อตซี่อ๋อ คือเป็นมาย่อมาจากก็อตซี่นะฮะอ่ะ ไปเชิญมานิดนึงคนไหนอ่ะน้องก็อตซี่เอาตบมือหน่อย เออ ก็อตซี่อ่ะก็อตซี่ ก็อตซี่ โชว์ท่าไหนดี ท่าไหนดี
สกอร์เปียนครับ
Scorpion เฮ้ยท่านี้ทีน่าจะยากอ่ะเฮ้ย โอเคพร้อม หนึ่ง สองพร้อมนะพร้อมนะพร้อมนะ เฮ้ยผมชอบอีกอย่างหนึ่งไหนกอซี่ครับเมื่อกี้ขอท่าเมื่อกี้ท่าวอลเมื่อกี้นิดนึงครับเอาขาขึ้นมาหน่อยมีแอร์ด้วยนะครับ เฮ้ย ถุงเท้ากอซี่นายผ่านศึกมาเยอะมากอ่ะ เรียกว่า เป็นถุงเท้าแห่งประสบการณ์ของกอซี่นะครับ ใช้ได้อ๋อกันเลื่อนกันเลื่อนมันจะได้แบบมีฝืนๆหน่อยใช่ไหม เขาทำมาเพื่อสิ่งนี้เอาพร้อม พร้อมนะเจนกับกอซี่พร้อมหนึ่งสองสามลุย โอ้ โหตบมือหน่อย อีก เอาเท่าที่ได้ แค่ยกขาก็ลำบากแล้ว เอาตบมือให้เพื่อนหน่อยครับขอบคุณมาก เดี๋ยวเชิญประจำที่เลยกันแล้วกันทั้ง3คนนะครับและนี่ก็คือเป็นส่วนของแดนเซอร์นะครับเป็นส่วนสุดท้ายแล้วล่ะของการแบ่งกลุ่มทั้งหมดของเรานะครับในการซ้อมตอนนี้ก็คงถึงเวลาแล้วละครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าพี่ทอมขอตามติดพวกเราก็แล้วกันเนาะไปดูกันหน่อยดีกว่าว่าเราแบ่งกลุ่มการซ้อมยังไงบ้างแต่ละกลุ่มทำอะไรกันบ้างได้ไหมครับที
ได้ครับ
โอเคครับตอนนี้พวกเราคงจะพร้อมมาแล้วเนาะปกติเวลานี้คือน่าจะเริ่มซ้อมมาแล้วใช่ไหม นะครับผมงั้นเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวเราให้น้องๆแบ่งกลุ่มกันไปเลยก็แล้วกันปกติเราจะแบ่งกันยังไงครับที
ก็คือแดนเซอร์จะให้หมิวเป็นคนแบ่งครับแล้วไปซ้อมข้างล่าง
ออกไปซ้อมข้างล่างชั้นไหนครับ
ชั้นหนึ่งครับลงยิมครับ
อ๋อตรงโรงยิมด้านหน้านู้นเลยนะครับผมแล้วก็ส่วนอื่นๆแล้วฮะ
ครับ ก็เดี๋ยวจะมีบางส่วนที่ซ้อมข้างในห้องครับแล้วก็บางส่วนก็อยู่หน้าห้องครับ
ครับ ก็จะอยู่บริเวณนี้แหละโอเคอ่ะงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวให้ทีนำเลยก็แล้วกันจะแบ่งยังไงเชิญเลยแล้วเดี๋ยวเราตามไปดูน้องๆแต่ละกลุ่มกันแล้วกันโอเคอ่ะเชิญเลยครับพี่บาย